เยอะมากทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาเปิดถุง SHEIN กันค่ะ จะบอกว่าอันเนี้ยคือ no spon นะ คือเกลสั่งมาเองหมดเลยทั้งหมดนี้เกือบหมื่นบาท วันนี้เราจะมา try on แล้วก็ดูกันนะคะว่ามันเป็นยังไงบ้าง มีชุดอะไรบ้างนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้เกลด้วยนะ เยอะมากทุกคน ถุงหนึ่ง นี่คือทั้งหมดที่ฉันสั่งมาเหรอ เยอะมาก มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามันมีชุดอะไรบ้าง ชุดแรกนะคะ อันนี้เป็นเดรสค่ะทุกคน เป็นเดรสออกแบบเป็นโคเซ็ตนิดนึงเห็นไหมตรงเนี้ย น่ารักตัวยาวค่ะ แบบนี้เลย โอ้ยผ้าเขาโอเคเลยนะ ยูคือแบบมีเหมือนแบบฟองน้ำให้ด้วยตรงเนี้ย เหมือนเสริมอ่ะ เนี่ยค่ะ ของเกลนะคะ ทุกตัวที่สั่งมาเกลจะสั่งเป็นไซส์แบบเล็กสุดหมดเลย เพราะว่าเกลตัวเล็ก เกลก็จะสั่งเป็นไซส์แบบ XS S อะไรอย่างนี้หมดเลยนะคะตัวนี้ผ้าดีคือผ้าแบบผ้ายืดผ้าล่องอ่ะ คือแบบนิ่มน่าจะใส่สบายดีค่ะตัวเนี้ย ชอบ
Your eyes tell me that you don't wanna leave just yet. No, my eyes agree. It's almost like when we first met. Oh, I don't care, it's getting too late. I want you and I can't wait. Don't wanna spend a minute without you. I know you feel the same. So come on, give me love.
ต่อไปตัวที่สองนะคะ ตัวนี้ก็เป็นเดรสเหมือนกัน แต่จะบอกว่ามีความเว้าจ้ะแม่จ๋า มีความเว้าจ้ะแม่จ๋า เว้าอย่างนี้จ้า เว้าอย่างนี้ อยากจะให้ดูอ่ะ นี่เว้าเอวแบบนี้ อย่างนี้เลยนะ เพื่อความเซ็กซี่ ผ้าคล้ายๆตัวเมื่อกี้เลยค่ะ อันเนี้ย นี่ ผ้าคล้ายกันมาก อันนี้คือด้านหลังนะคะ มันเว้า แล้วก็มีความยืดหยุ่นดีมาก โอเคเลยอ่ะ ตัวนี้ถือว่าผ่าน สีส้มนี้ก็คือเป็นส้มที่แบบเป็นส้มอิดๆอ่ะ ดี ค่ะ
So come give me love, all of your love. I can't fake it. When I'm with you, my legs go weak. Yeah. Can you hear it? I think my heart just skipped a beat. Yeah. This feeling is getting so strong. Love me till the morning, love me all night long. There's something special about you.
แช่ดำตัวต่อไปนะคะ โอ้ย อุ้ยอันนี้สวยอ่ะ อันนี้เป็นเหมือนแบบชุดซาตินค่ะทุกคนเป็นผ้าซาตินนะ เป็นเดรสที่แบบคอถ่วงแบบนี้ แล้วข้างหลังเราก็แบบนี้จ้ะ ข้างหลังเราเว้าหลังลึกเวอร์เพื่อความแบบเซ็กซี่ ผ้าคือดี เฮ้ยผ้าเขาไม่บางนะทุกคน คือผ้าโอเคเลย เป็นเดรสยาวเหมือนกันนะคะ ตัวนี้นี่ แล้วก็ผ่าหน้าด้วย ผ่าด้านหน้าด้วยนะคะ นี่ เฮ้ย คือชอบอ่ะ แล้วก็นี่ด้านใน เดี๋ยวเกลจะให้ดูด้านในเขามีซับข้างในให้อีกชั้นหนึ่งด้วยนะคะ เห็นไหม มันก็เลยยิ่งทำให้ไม่บาง นี่ อันนี้คือด้านหลังนะ ส่วนอันนี้คือด้านหน้าที่มัน แบบนี้ เดี๋ยวเรามาลองกัน
Won't you love me like the last time? Like our time was right now. Show me what it's about. Love me till the morning, love me in the evening. You know what I want. I know I'm yours, baby. So come give me love. You know you're mine, baby. So come give me love. I never felt.
และตัวต่อไปค่ะ นี่ตัวนี้เป็นเดรสนะคะ เกลเห็นลายเป็นแบบเป็นลายกราฟิกแบบน่ารักดีเป็นเดรสสั้นนะ นี่ตัวนี้ แบบนี้ค่ะ แบบเก๋ๆ ถ้าอยู่ต่างประเทศนี่แบบใส่กับรองเท้าบูทเดินแบบเชิดๆได้ <laughs> อันนี้โอเค แล้วก็ผ้าก็โอเคเหมือนกันค่ะ ผ้าเขาก็กระชับแล้วก็ยืดได้ด้วย นี่
You don't wanna leave just yet. No, my eyes agree. It's almost like when we first met. Oh, I don't care, it's getting too late. I want you and I can't wait. Don't wanna spend a minute without you. I know you feel the same. So come on, give me love. I'ma show you how to move with my body.
ตัวต่อไป แดงแรงฤทธิ์มาเลยค่ะแม่ขา นี่ตัวนี้ก็เหมือนกับว่าแบบใส่อยู่บ้านก็ได้น่ารักน่ารัก แล้วก็ผูกเนี่ยผูกอย่างเงี้ย ผูกโบตรงนี้ได้นะคะ เป็นเดรสนี่ เป็นเดรสลายจุดน่ารักนี่เห็นไหม ผูกเป็นโบตรงนี้ก็ได้ใส่แบบอยู่บ้าน หรือว่าเดินไปตลาดได้ไหม เดินไปตลาด คนมองคนอาจจะมองเยอะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นซิปด้านหลังนะจ๊ะ นี่ซิปด้านหลัง อ่ะทำไมรูดไม่ออก <laughs> นี่ไอโอเค อันนี้เป็นซิปหลังนะจ๊ะ เฮ้ยแต่ว่าเราชอบตรงอกเขาอะตรงเนี้ยเขาเสริมแบบเขาเสริมเหล็กด้วยนะคะทุกคน ตรงเนี้ยมีโครงด้วยอะ เนี่ยตรงเนี้ยมีโครงด้วยอะชอบอะเหมือนเน้นนมดีอะแล้วตรงนี้ก็ระบายระบาย น่ารักมากเลยชุดนี้
So come on, give me love. I'ma show you how to move with my body. Come hit me with your touch and make me wanna say, damn. And yeah, you know what's up. Ain't nothing I won't do for your body. So give me all you got right now.
ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นผ้าคัตตอนฉลุค่ะทุกคน เกลสั่งมาเป็นแบบว่าจัมสูทขาสั้นนะ นี่เป็นขาสั้นนะคะ เป็นจัมสูทนี่ให้ดู detail ใกล้ๆ อันนี้ก็ผูกแบบนี้เหมือนกัน นี่ น่ารักน่ารักนะจ๊ะ ใส่อยู่บ้านใส่ไปเที่ยวข้างนอกก็ได้นะคะวิใส่ไปทะเลก็ได้แต่ช่วงนี้เป็นโควิดอ่ะ <laughs> แล้วก็เป็นซิปด้านหลังนะคะ อันนี้ นี่ เดี๋ยวเกลให้ดู detail ใกล้ๆ มันเป็น cotton ลายฉลุอะค่ะ น่ารักดีตัวนี้
Love me in the evening, you know what I want. I know I'm yours, baby. So come give me love. You know you're mine, baby. So come give me love. I never felt nothing quite like this. I get a high every time we kiss. Can't get enough, babe. So come give me love.
แชรมตัวต่อไปตัวนี้คือแบบแซ่บมากแม่ คือตอนสั่งมานี่คือแบบฉันจะใส่ไปไหนอะแต่คือฉันชอบอะนี่ นี่ตัวนี้ สีสันแบบแสบตามาก ส้มเหลืองเขียวจ้ะแม่ มันต้องใส่ยังไงอันเนี้ย มันต้องใส่แบบนี้ปะ คล้องอย่างนี้ก่อน แล้วก็ใส่ลงไปในหัวแบบนี้ หรือเปล่า หรือเปล่า มันต้องใส่แบบนี้ เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ มันจะต้องใส่เป็นแบบนี้ แบบนี้ แล้วก็เป็นเดรสนะคะ แซ่บอะแซ่บเวอร์ ใครมีงานปาร์ตี้ที่ไหนอย่าลืมบอกนะ <laughs> เดี๋ยวเอาใส่ไปงานปาร์ตี้ด้วย น่ารัก
Come hit me with your touch and make me wanna say, damn. And yeah, you know what's up. Ain't nothing I won't do for your body. So give me all you got right now. I know I'm yours, baby. So come give me love. You know you're mine, baby.
และตัวต่อไป ตัวนี้เป็น โอ้ตัวนี้สวย ผ้าดีมากทุกคน เฮ้ย คือแบบ SHEIN ราคาเขาแบบ ราคาเขาไม่แพงแถมแบบ เฮ้ย คือเนื้อโอเคเลยอะชอบ นี่เนี่ยแบบ เนื้อเขาจะให้ดูยังไงเห็นปะ เนื้อเขาแบบอย่างเงี้ย แล้วก็ยืดได้ มีความยืดหยุ่นได้ด้วยอะนี่ ตัวนี้นะคะ โห แซ่บมากอะแม่ มันจะต้องใส่แบบนี้ แล้วก็เว้า แล้วก็เป็นกระโปรงอีกทีหนึ่ง <laughs> จะทำยังไงให้ดู เป็นสมมุติอันนี้เป็นกระโปรงใช่ไหม อันนี้เป็นเสื้อใช่ไหม นี่มันก็จะเป็นแบบเป็น feel แบบ อย่างเงี้ยค่ะทุกคน เป็น feel แบบอย่างเงี้ย เป็น feel ประมาณแบบอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะลองให้ดูนะคะ แซ่บเวอร์ ตัวนี้คือยืดได้นะคะ ยืดได้เยอะมาก นี่ แซ่บ อะ
I never felt nothing quite like this. I get a high every time we kiss. Can't get enough, baby. So come give me love, all of your love. Won't you love me till the morning? Love me in the evening. You know what I want. Won't you hold me like I'm yours? Show me that I'm yours. You know just what I want. Won't you love me like the last time? Like our time was right now. Show me what it's about.
ตัวต่อไปนะคะ อันนี้เกลสั่งเป็นแบบเพรยสั่งเป็นแบบชุดยาวเผื่ออารมณ์ feel ประมาณว่าเราไปเจอผู้ใหญ่หรือว่าเราไปทำบุญ เพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นคนแต่งตัวปุ๊บปุ๊บแบมแบมใช่ไหม อันนี้ก็แบบไปทำบุญได้ ใส่ไปหาผู้ใหญ่ได้นะคะ นี่เดรสน่ารัก แขนพองด้วย มีซับในให้ด้วยนะจ๊ะ มีซับในนะจ๊ะ ข้างนอกเป็นเหมือนผ้าลูกไม้พองๆนะ ตัวนี้ นี่เดี๋ยวให้ดูตรงชายระบายแบบนี้นะคะ ชายกระโปรงระบาย น่ารักดูผู้ดี ดูคุณหนู แล้วก็เป็นซิปด้านหลังนะคะ อันนี้เป็นซิปข้างหลัง ก็จะใส่ออกมาเป็นแบบคุณหนูคุณหนูนิดนึง แขนพองๆแบบนี้ โอเคอ่ะ ชอบอ่ะทุกคน คือผ้าเขาดีจริงๆอ่ะ
Eyes agree. It's almost like when we first met. Oh, I don't care, it's getting too late. I want you and I can't wait. Don't wanna spend a minute without you. I know you feel the same. So come on, give me love. I'ma show you how to move with my body. Come hit me with your touch and make me wanna say, damn. And yeah, you know what's up. Ain't nothing I
ต่อไปเป็น โอ้อันนี้เหมาะกับแบบหน้าร้อนมากแม่ อันนี้ก็จะเป็น feel แบบว่า ผ้าน่าจะเป็นผ้าลินินนะ ใส่แบบสบายๆอะไรอย่างเงี้ย นี่เป็นจัมสูทนะคะ ตัวนี้เป็นซิปด้านข้างนะคะ ทุกคนตัวนี้ เอ้ยน่ารักอ่ะ เดี๋ยวต้องลองใส่ดูว่ามันจะออกมาเป็นยังไง นี่ ขายาวแบบนี้เลย ก็เหมาะกับหน้าร้อนมากๆจ้ะ
Can you hear it? I think my heart just skipped a beat, yeah. This feeling is getting so strong. Love me till the morning, love me all night long. There's something special about you. You're the one that I want. So come on, give me love. I'ma show you how to move with my body. Come hit me with your touch and make me wanna say, damn. And yeah, you know
ต่อไป นี่ตัวนี้เด็ด ตัวนี้แม่ว่าเด็ด มันจะเว้าใส่อกตรงนี้ใช่ไหม และตรงนี้ก็จะเว้าแล้วก็ใส่เดรสลงมาได้อีก นี่ แบบนี้เลย เฮ้ยแม่ว่าแซ่บเป็นแบบลุคกระโปรงสั้นอย่างนี้ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เนื้อผ้าก็มีความแบบกระชับนะ นี่ เฮ้ยโอเคเลย แล้วก็ส่วนด้านหน้าตรงอกนะคะ ก็สามารถรูดได้ตามใจชอบนะจ๊ะ ถ้านมเราใหญ่หน่อยก็อย่ารูดเยอะ เพราะว่าเดี๋ยวนมโผล่ นั่นเอง นี่ค่ะ แซ่บมาก
I'm yours, you know just what I want. Won't you love me like the last time, like our time was right now? Show me what it's about. Love me till the morning, love me in the evening. You know what I want. I know I'm yours, baby. So come give me love. You know you're mine, baby. So come give me love. I never felt nothing quite like this. I get a high every time we kiss. Can't get enough, babe.
ต่อไป ใส่แบลมาอีกแล้ว ตัวนี้นี่คือแบบ บอกเลยว่าเป็นเหมือนโชว์พีซมีอยู่แค่นี้เสื้อบนมีอยู่แค่นี้ ปิดนมแค่นี้จริงๆ ปิดนมเราแค่นี้จริงๆ กับใส่กับกระโปรงนะคะ น่ารักน่ารัก ตอนเห็นชุดนี้ดูว่าตัวเองเป็นฝรั่ง <laughs> ก็เลยกดซื้อชุดนี้มา ก็จะกลายเป็นเข้าเซตแบบนี้อะทุกคน อุ้ยแต่มันน่ารักนะ จริงๆ มันน่ารักเนี่ยค่ะ เป็นเสื้อกับกระโปรงแบบนี้ นี่ ลายสกอตลายตารางตอนนี้กำลังมานะ จะบอกให้ เดี๋ยวเรามาลองกันส่วนด้านหน้า อ๋อ ตรงนี้เขาจะเป็นแบบสม็อกให้นะคะ สม็อกรอบตัวเลย ด้านบนเนี่ย สม็อกรอบเลย แล้วก็ด้านหน้านะคะ ตรงหน้าอก แล้วก็เขาให้ผูกอย่างนี้เอา โอเค
And yeah, you know what's up. Ain't nothing I won't do for your body. So give me all you got right now.
I know I'm yours, baby. So come give me love. You know you're mine, baby. So come give me love.
ตัวต่อไปของเรา ตัวนี้สั่งมา <laughs> ตัวนี้สั่งมาแบบว่าอยากใส่อยู่บ้าน นี่ ง่ายๆนะคะ ใส่อยู่บ้านนี่ ผ้าก็เหมือนผ้าแบบผ้าไหมอิตาลีอะทุกคน แต่แบบใส่สบายอะเย็นๆอะโอเคเลย นี่แล้วก็ด้านหลังนะคะ สายเขาก็มีแบบที่รูดด้วยอะที่ปรับสายได้ด้วย โอเค ชอบเวลาที่ซื้อเสื้อผ้าแล้วเสื้อผ้ามีตัวที่ปรับสายข้างหลังได้อะค่ะ มันรู้สึกว่าบางทีเราใส่แล้วมันก็หล่น บางทีมันก็ขึ้นเกินไปสูงเกินไปต่ำเกินไปอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยชอบเสื้อผ้าที่มันมีสายแบบปรับได้นะคะ ตัวนี้ก็เป็นเดรสสั้นน่ารักน่ารักแบบใส่อยู่บ้านนะ จ๊ะ
Yeah, you know what's up. Ain't nothing I won't do for your body. So give me all you got right now. I know I'm yours, baby. So come give me love. You know you're mine, baby. So come give me love. I never felt nothing quite like this. I get a high every time we
Oh my god <laughs> ฉันสั่งตัวนี้มาหรอ สีแซ่บมากทุกคน มันต้องใส่อย่างนี้แน่ๆ มันต้องคล้องคอแบบนี้แน่ๆ แล้วมันก็เว้าเอวอีกแล้วแม่ เว้าเอวอีกแล้ว เนี่ยอย่างเงี้ย แล้วมันก็เว้าเอว แล้วก็มีกระโปรงยาว เลิศ จะใส่ไปไหนเกล ตัวนี้จะใส่ไปไหนเกล สีแสบตามากจ้ะแม่ ใส่ไปทะเลเนาะ ใส่ไปทะเลนะจะแซ่บนะตัวเนี้ย เฮ้ยดีอ่ะ แล้วผ้าก็ดีด้วยนะคะ ผ้ากระชับแล้วก็ยืด เฮ้ยจะบอกว่างาน SHEIN รู้สึกว่าแบบ คือที่เกลอะสั่ง SHEIN มา เพราะเกลรู้สึกว่าเกลเห็นสไตล์ของ SHEIN อะมันคล้ายๆสไตล์การแต่งตัวของเกล คือแบบเฮ้ยชอบอะเสื้อผ้ามันแบบออกแนวแบบมีความเซ็กซี่ มีความเป็นฝรั่งหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็เลยชอบ เสร็จแล้วราคาก็เป็นราคาที่โดนใจมาก ส่วนใหญ่ SHEIN ก็แบบ100กว่าบาทก็มี 200 300 400 500 600 คือมันจะเป็น feel แบบราคาที่มันรับได้ ราคาที่เราสามารถซื้อได้เยอะอะ เลยกดเลยมันเลยค่ะทุกคน โอเค ตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาลองให้ดูนะคะ ว่ามันจะแซ่บขนาดไหน
Just yet, no, my eyes agree. It's almost like when we first met. Oh, I don't care, it's getting too late. I want you and I can't wait. Don't wanna spend a minute without you. I know you feel the same. So come on, give me love. I'ma show you how to move with my body. Come hit me with your touch and make me wanna say, damn. And yeah, you know what's up.
ชุดสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน เยอะมาก อันนี้นะคะ อันนี้เป็นเซตกางเกงกับเสื้อนะ อันนี้ตัวเฮ้ยผ้าดีอีกแล้ว OMG ฉันชอบ ผ้าดูใส่สบายมากแม่ อันนี้นะคะเป็นตัวกางเกงนะคะ เป็นกางเกงขายาว แล้วก็เป็นซิปด้านหลังนะคะ มากับตัวเสื้อ crop ค่ะ crop ครึ่งตัวแบบนี้ แล้วก็สม็อกด้านหลังนะคะ น่ารักมากเลย ตัวสายก็สามารถปรับได้ด้วย เฮ้ย ตัวนี้คือเข้าเซตกันมาก คือน่ารักมากอะ นี่ แล้วก็สั่งไซส์เหมือนเดิมจ้ะ สั่งไซส์ที่เล็กที่สุด โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใส่ออกมาจะน่ารักแค่ไหนนะจ๊ะ
About you, you're the one that I want. So come on, give me love. I'ma show you how to move with my body. Come hit me with your touch and make me wanna say, damn. And yeah, you know what's up. Ain't nothing I won't do for your body. So give me all you got right now. I know I'm yours, baby. So come give me love. You know you're mine, baby. So come give me love. I never felt nothing quite like this. I get a high.
แล้วก็ทั้งหมดนี้นะคะเป็นชุดที่เกลเลือกมานะคะ Try on haul นะคะ แกะถุงรอบนี้ของ SHEIN ให้ทุกคนดูเนาะจะบอกเลยว่าขอบอกอีกรอบเลยว่า no spon นะคะ เงินเกลเองทุกบาททุกสตางค์รอบนี้เสียไปเกือบหมื่นบาท แต่ว่าเสื้อผ้าที่ได้มารู้สึกว่าโดนใจมากอะคือเนื้อผ้าเขาก็โอเคด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจก็ลองไปกดดูเนาะบางคนก็อาจจะเป็นเหมือนเกลเนาะเห็นราคามันอยู่ที่ตัวแบบ 200 300 400 ก็กดเอากดเอากดเอาปรากฏขึ้นมาปุ๊บแม่เจ้าจะหมื่นจ้าโอเคค่ะ รอบนี้ถือว่า happy มากกับเสื้อผ้าที่ได้มานะคะในรอบนี้ แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เกลด้วยนะ กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้เกลด้วยนะคะ รอบหน้าเราจะมาทำคลิปอะไรมาติดตามกันนะ บ๊ายบาย
All of your love. Won't you love me till the morning? Love me in the evening. You know what I